อุ้ย พี่น้องมาเด้อ ก่อน <laughs> โอ้ล่ะล่ะ น้องโอ่งอยากขึ้น อ้าย น้องโอ่งอยากขึ้น พี่น้องเอ้ย โอ่งอีหลีบาดนี้ โอ่งอีหลีจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้ะ ย่างลงตะของไป เก็บเมือกุ้มว่างหันมาแล้ว บัดนี้มาพ้อดอกบักใหญ่บานเพอเวอร์ แบบคืออยากกรี๊ดมากเลยบาดนี้ แบบโอ้โห วราพรนี่แบบยิ้มได้เลยทุกคน นี่ ป๊าด พี่น้อง ซอยวราพรเบิ่งเลยจ้ะ พี่น้อง เบิ่งดูเนี่ย ดอกนี้งาม คือแบบขามันใหญ่อวบ เดี๋ยวมางัดซอยกันจ้ะ อุ้ย ถ้าคลิปนี้อัดบ่ได้นี่ ตายเด้นี่ นี่ ได้ยินบ่พี่น้อง ป๊าด อีโต โอ้ย มันมีลูกน้อยมันพร้อมนี่ แต่เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ นี่ค่ะ โอ้ย มันหล่นตะกร้าวราพรแล้ว นี่ค่ะ คือแบบ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องจ้ะ เอามาเก็บเห็ดกันต่อพี่น้อง เบิ่งคลิปต่อไปเด้อจ้า อย่าฟ้าวหนีเด้อ เห็ดดอกใหญ่ ดอกแรกแหกหมานของคลิปนี้ น้องแตกไปแน่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าน้องงามมาก โพดโพ โอ้ย อยากเจอแบบนี้อีกเด้ มื้อนี้คือสิหายาก เพราะว่าเห็นคนมาหาหลายอยู่ คือสิหาดอกแบบนี้ยาก นอกจากสิย่างตำมันซื่อๆ พี่น้อง จ้ะ ป๊าดโถ นี่ค่ะ ดอกแรกแหกหมาน หมาน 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 พี่น้อง หมานจ้ะหมาน ไปต่อค่ะ โอ้ย ผุ่นดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ สองดอก วราพรเห็นสองดอก <laughs> โอ้ย สามดอก ดอกนั้นล้มแป้งแยง เฮ้ย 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 เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไรเอ่ย ไหนล่ะ อะไรเหลียวมาเห็นอยู่ นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ โอ้ย ตรงนี้บานแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่บานไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ บานอีกแล้ว บานอีกแล้ว บานเห็ดบาน อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง อุ้ย นั่นสองดอกนั่นยังไง โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว เอาแล้วดอกนั้นอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย ตายแล้ว ตายแล้ว มันสิออกป่าได้เด้อนี่ โอ้ย คือดอกใหญ่แท้ โอ้ย เพีย โอ้ย อุ้ย ดอกนั่นล้มแป้งแงง อุ้ย เดี๋ยวก่อน เอาวางไว้นี่ก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ใส่เบิ่งพี่น้อง โอ้ย มาพ้อกลุ่มเห็ดบานมาเนี่ย เอา นี่ เออนะ มันบานหมดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนี้มาเบิ่ง ใส่ได้บ่ บ่ได้ก็บ่เอาเด้อ บานแล้ว ขี้คร้าน บ่หิ้วเมือบ้านเด้อ นี่ค่ะ ว้าย เสียดายได้ปะเนี่ย ใส่ละ ใส่ละ เอานะ เอานี่ดอกหนึ่ง ห้อยอย่างเตะมันนี่ หักนี่ โอ้ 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 ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะ ใส่ละ โอ้ เห็นอยู่ว่าหั่น ดอกน้อยๆ สองดอกอยู่นี่ อ้าย ดอกน้อยๆ ก็มีให้เฮาเก็บอยู่พี่น้อง สองดอก นี่ นี่อ่ะ อุ้ย เห็ดป่านี่บานเบิดเลย เสียดายแท้จ้ะ เห็ดกลุ่มนี่แหม อ้าย นี่ มันบานเบิดแล้วแหมพี่น้อง ว้าย ไปสำรวจ สำรวจ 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 ไปสำรวจมันค่ะ เดี๋ยว โอ้ย พุ้นน่ะดอกหนึ่ง เขาเจ้าเคลียร์ไว้ เพีย พี่น้องจ้า ฮอยเขาเจ้าเก็บมันนอนไว้ นี่ ดอกบักใหญ่เห็นบ่ นี่ เขาเจ้าคงจะย่างไปนี่ เพิ่นเก็บมันนอนไว้ติ ป๊าด ฮอยเหยียบไว้แหม ฮอยเหยียบไว้แหมพี่น้องนะ เนี่ย นี่จ้ะ นี่ อ๋อ ไป วราพรสิย่างกลับแล้ว <coughs> เดี๋ยวไปใส่ถุง เดี๋ยวตัดขาทีหลังจ้ะ โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย อยู่นี่ก็หลายแท้ บานเบิดเลยค่ะ มันบานหมดแล้ว นี่ค่ะ บานหมดแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ มันบานหมดแล้ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันบานหมดแล้ว วราพรเห็นผู้ชายผู้หนึ่ง เหมือนไม่น่าไว้วางใจ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไปตัดเห็ดทีหลังจ้ะ ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย เมื่อกี้นี่เก็บเห็ดแบบเห็นเห็ดดอกกุ้มนั่น แบบดอกแก่บานหมดแล้ว แต่ว่ามีผู้ชายย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่หั่น วราพรก็เลยฟ้าวเก็บ บ่ตัดขาเห็ดเลย พอเก็บก็ย่างออกเลยค่ะ ไปต่อค่ะ หน้าค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้จ้ะ โอ้ บ่สังเกตดีๆ บ่เห็นเลยจ้ะ นี่ อย่างงามเลย โอ้โห น้องงามเป็นหนึ่งอีกแล้ว งัดค่ะ ตัดขาค่ะ ตั้งกะต่าลง ว่าสิตัดเห็ด เหลียวไปเห็นอิหยังดำแค่แหล่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ฮ้าย งามเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย มันมีลอดสายตาคนอยู่นะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราคนเดินกลับมาแล้วนะ อยู่ใกล้ๆ เห็ดไข่มุก นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง ขานี่ตุบปุ๊กเลยค่ะทุกคน เอ้า มีสามดอก อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง อ้าย นี่เก็บเลยค่ะ งัดค่ะพี่น้อง ปาด เขาขาน้องก็โปะแท้ เดี๋ยวมางัดเสียนี่ คุณแม่จ้ะ ป้า น้องขาโอ่งมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ได้อีกแล้ว น้องขาโอ่ง ทุกคน ขาโอ่งอีกแล้ว สามดอกค่ะทุกคน อุ้ย เดี๋ยว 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 <coughs> ปาด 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 มางามแท้ งัดค่ะพี่น้อง คุณแม่ โอ้ย งามบ่พี่น้อง ขาว แต่ว่าเหลียวไปหั้นเห็นนั่นดอกเฒ่าอยู่หั้น นอนแองแลงอยู่ เดี๋ยวนี่ไปไว้ไกลๆ ตาก่อน ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งดอกเฒ่าค่ะ เหลียวไปเห็นอิหยังนุ่นๆ อยู่หั้นพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเก็บ อ้าย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ เอาวางอันนี้วางไว้ดีๆ ก่อน มันสิยาก มันสิเหยียบ นี่พี่น้องจ้ะ สละ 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 โอ้ย ดอกงามอีกแล้ว อุ้ย พี่น้องมาเด้อ ก่อน <laughs> โอ้ลาลา น้องโอ่งอยากขึ้น อ้าย น้องโอ่งอยากขึ้น พี่น้องเอ้ย โอ่งอีหลีบาดนี้ โอ่งอีหลีจ้ะ ว้าย โอ่งน้อย ยังโอ่งน้อยแม่มาผิดแบบผิดรูปอีกแล้ว อุ้ย มีสอง มีดอกน้อยด้วย เอ้ย งัดค่ะพี่น้อง งัดโอ่งน้อย เออ พี่น้องจ้า โอ่งน้อยวราพร เดี๋ยว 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 วราพรเหลียวไปไกลๆ ว่าหันเห็นอยู่ เห็นอีหยังอยู่ หิ้วถุงมาวางไว้ไกลๆ พี่น้อง อ้าย วราพรเหลียวไปข้างหน้านั่น เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง น้องโอ่งแดงอีกแล้ว <laughs> โอ้ย อันนี้เห็ดอะไร เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ โอ้ สองดอก เซอร์ไพรส์มาก เอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ตายแล้ว โอ่งน้อยวันนี้ มื้อนี้โอ่งน้อยน่าฮัก อ้าย ตายแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้คือได้งามแท้กลุ่มนี่แหม กลุ่มนี้หัวก็ออกพี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ้า เบิ่งซอยเนี่ย โอ้ กลุ่มนี้หัวก็ออก นี่ค่ะ งัดค่ะ พี่น้อง เฮ้ย งามโพด งามโพ ป๊าดโถ เอาหมู่มันไว้พุ้นแล้ว อยู่ตรงนี้ได้หกดอกพี่น้อง <laughs> ว้าย ตายแล้ว แบบงามมาก โอ่งน้อยตะเปาะ ตัดขาค่ะ โอ้ย พี่น้องจ้า คือแบบ คืองามแท้ คืองามแท้ เห็ดกลุ่มนี้แหม งามโพด งามโพ ตัดขาปดเลย ย่างออกไปแล้วยังบ่ทันฮอดอยู่พี่น้อง บัดนี้ มาพ้อก่อน คันย่างไปนำทางก็เหลียวซ้ายเหลียวขวามันก็เลยเห็นจ้ะ ขาแบบโป๊ะๆ เลยนะ ขาแบบโป๊ะๆ เลยค่ะ งามมากค่ะ นี่ดอกนี่ ดอกนี้ใหญ่พี่น้อง นี่ค่ะ พ่อบ้านเพิ่นคือสิถ่าวราพรบัดนี้ล่ะ เพิ่นสิว่าเธอเฮ็ดหยังอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่เข้ามานำเด้พี่น้อง วราพรย่างมาผู้เดียว เก็บเห็ดไปตามทาง <laughs> แต่ก็พ้อคนไปเรื่อยๆ อยู่ นี่งามเนาะ เห็ดกลุ่มนี้งามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย อย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ <coughs> นี่จ้ะ มันยาวไปแน่ก็เบิ่งให้แน่เด้อพี่น้อง จ้ะ <coughs> เพราะว่ามันเก็บแบบย่างเก็บเพลินฟินเวอร์เลยจ้ะ หาลางเทื่อก็พ้อดอกหนึ่ง หาลางเทื่อก็พ้อสองดอก ตอนได้พ้อสามดอกสี่ดอกงามๆ ก็โอ้ย ม่วนหลาย ม่วนอยู่คนเดียว อยากฮ้องแฮงดังๆ <laughs> นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจ้ะ ตัดขาเห็ดวังหันก่อน เอาขาเห็ดวังหันมาตัดก่อนพี่น้อง ขาเห็ดกลุ่มแก่ที่กำลังเก็บอยู่ พอดีมีเห็นคนนั่นกิน ย่างวนไปวนมาผู้ชาย วราพรเลยบ่กล้านั่งตัดขาเห็ดพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้ก็ตัดจดโลด บัดนี้ก็สิบอกว่า สวยเลือกได้อีกแล้วเด้บัดนี้ โอ้ นี่ตัดจดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องโอ่ง เพีย นี่ยังบ่ทันตัดนำหมู่อยู่ โอ้ย งามคัก แต่ละดอกนี่ อุ้ย เพลินเลยค่ะ เดี๋ยว ดอกนี้บ่งาม ตัดถิ่ม อุ้ย ดอกไหนบ่งาม ตัดถิ่ม เอาแต่ฝามัน เอาไปแกงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย ตัดถิ่ม เพราะหว่างหั้นเมื่อกี้เนี่ย มันบานหลาย พ้อกลุ่มบานพี่น้อง วราพรบ่หยิบมาตั้งหลายดอก เพราะมันบานมาบ่หยิบมา เนี่ย บัดนี้มันเป็นขึ้นอยู่ตรงชื้นๆ น่ะ มันก็เลยบานเร็วค่ะ คันสิโทรเอิ้นนั่นพ่อบ้านมาฮับกะต่า เพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ เพิ่นนั่งอยู่รถ <laughs> โอ้ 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 หิ้วหนักไปอีกแล้ว ค่ะ ตัดไว้นี่ คนก็สิมาเห็นละ ทำไงได้ ไปต่อ ค่ะ แล้วๆ หมุนหลังพ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย เก็บบ่เบิดว่าหั่นน่ะ โอ้ นี่ค่ะ งัดค่ะพี่น้อง เก็บก็บ่เบิดว่าหั่น ขนาดดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ โอ้ย ไปตัดขาใส่ต่อ มาตัดอยู่หม่องเก่า ตัดขาอยู่หม่องเก่านี่แหละ ทันได้ไปใส่ เพราะว่ากะต่าตั้งอยู่หม่องเก่ามันหนัก หิ้วบ่ไหว โอ้ หิ้วบ่ไหว แบตเตอรี่วราพรสิหมดแล้ว ก็สิได้ถอดไมโครออก มันบ่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า ก็สิเสียบแบตเอาบัดนี้ เพราะแบตมันจะหมดพี่น้อง ค่ะ อุ๊ย อันนี้ไม่รู้ใช้ได้ไหม ได้อยู่นะ เดี๋ยวตัดดูเผื่อมันจะเน่า นะ นี่ได้อยู่ ได้ ได้จ้ะ จ้ะ วราพรสิถอดไมโครออกค่ะ อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หิ้วตะกร้ามาหนัก เหลียวเห็นเห็ด ดอกข้างหน้าตั้งลง ถุงสองถุง <laughs> ดอกเห็ดอยู่ใต้ถุง บ่ได้เหลียวเบิ่งฮอด บ่ได้เหลียวเบิ่งฮอดหม่องตั้งเห็ด มันทุกข์มันหนัก สองถุงมันหล่นพี่น้อง คือแบบ มื้อนี้อะได้บอกเดย์อะ สองถุงได้บอกเดย์พี่น้องค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดสองดอกนี้แล้ว ก็จะบอกขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มันน่าสงสารมาก ตัวนี้ไม่ต้องตัดมัน ให้เตอจ้ะ กะเดี๋ยวไปเอาดอกนี้ก่อน เอา เดี๋ยวก่อน เอา ของแข้งของขาแนวเลย มันหนัก เดี๋ยว พอมาเห็นฮอยเขาตัดนี่แหละ นี่ เห็นฮอยเขาเจ้าตัดไว้ มันก็เลยมีดอกนี้ทุกคน นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์จ้ะพี่น้องจ้า กะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแบตวราพรมันจะหมดแล้วจ้ะ พี่น้อง ก็ย่างออกป่าแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนมันก็หล่นแล้วล่ะนี่ น้องดำขาโอ่ง หล่นทั้งถุง หล่นทั้งกะต่า มื้อนี้แบบย่างเก็บเห็ดแบบฟินเวอร์ไปเรื่อยๆ ก็แบบเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ก็พ้อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีผู้นั้นมา เดี๋ยวก็มีผู้นี้มาพี่น้อง นั่นเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอให้จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แบตมันจะหมดแล้วค่ะ